คดีของการขายยาเสริมความงามทางโลกออนไลน์นะคะ จากการตรวจสอบในโลกออนไลน์ก็พบว่ามีการลักลอบขายยาเสริมความงามเป็นจำนวนมากค่ะ โดยจะอวดอ้างสรรพคุณว่าได้ผลจริง แต่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยายืนยัน ว่ายาส่วนใหญ่ที่ประกาศขายล้วนแล้วแต่ไม่ได้มาตรฐาน โดยหากซื้อไปก็อาจได้รับอันตรายถึงชีวิต ติดตามจากคุณนิติทัศน์ถาวรกูลค่ะ
เพจขายยาลดความอ้วน กลูต้า และยาเสริมหน้าอก ที่มีประกาศขายทั่วไปใน Facebook และอินเทอร์เน็ตนั้น เป็นสิ่งที่พบอยู่เป็นอย่างมาก และพบเห็นได้บ่อยโดยพบว่าจะมีการอวดอ้างสรรพคุณ ว่าใช้แล้วได้ผลดี เพื่อสร้างจุดขายและดึงดูดความสนใจลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น โดยไม่มีใครคิดว่ายาเสริมความงามที่ประกาศขายนี้ ล้วนแต่เป็นยาอันตราย เนื่องจากยาบางชนิดพบว่า ยังไม่ได้รับการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.อย่างเช่นคดีล่าสุดที่นักศึกษาหญิงอายุ 19 ปี ซื้อยาเพิ่มขนาดทรวงอกมารับประทาน และสุดท้ายต้องจบชีวิต เพราะภาวะหัวใจล้มเหลว เภสัชกรประพลอ้างตระกูล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยายืนยันว่าที่ผ่านมานั้นอย.ไม่เคยรับขึ้นทะเบียนยาสรรพคุณประเภทนี้ เนื่องจากไม่ใช่ยารักษาโรค โดยยาเสริมความงามประเภทนี้ มีส่วนผสมของเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน ซึ่งยาประเภทนี้นำมาใช้ทางการแพทย์ในการคุมกำเนิด ซึ่งห้ามใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคอ้วน ความดันโลหิต หลอดเลือดอักเสบ หากผู้ที่ต้องการใช้ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปริมาณที่เหมาะสม
อย.ไม่เคยรับขึ้นทะเบียนยา ในสองสรรพคุณนี้เลยนะ คือยาขยายขนาดทรวงอกเนี่ยเราก็ไม่เคยรับขึ้นทะเบียน ต้องใช้อย่างระมัดระวังอยู่แล้ว และยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่า ใช้ในขนาดปริมาณที่สูงเนี่ย โอกาสที่จะเกิดภาวะ ริ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือด แล้วอาจจะเป็นกรณีปัญหาทำให้ หลอดเลือดตีบจนกระทั่งหัวใจไปเลี้ยง เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอก็ได้
ขณะที่นักศึกษาหญิง ซึ่งพบว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เสี่ยงต่อการใช้ยาประเภทนี้มากที่สุดยอมรับว่าการประกาศขายยาเสริมความงามทางอินเทอร์เน็ต แม้จะมีการแสดงสรรพคุณว่าใช้ได้ผลจริง แต่หากวิเคราะห์แล้วก็จะพบว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นยาที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งหากจำเป็นต้องซื้อยาเสริมความงาม ก็จะใช้วิธีปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อความปลอดภัย
มันดูน่ากลัวแล้วมันมีเยอะมากจนไม่รู้ว่าตัวไหนปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเลือกซื้อก็ให้เลือกที่แบบปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้มีอย.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามร้านขายยาน่าจะดีที่สุด
ทั้งนี้แพทย์แนะนำว่าหากซื้อยาเสริมความงามมาทานแล้วเกิดอาการผิดปกติเช่นมีเลือดออกกระปิดกระปอยในช่องคลอดปวดศีรษะอาเจียนมึนงงอ่อนเพลียมีภาวะเม็ดเลือดแข็งตัวมากผิดปกติควรหยุดกินยาและปรึกษาแพทย์ทันทีเพราะเป็นสัญญาณอันตรายว่าร่างกายอาจได้รับสารพิษจากยาที่ทานแต่วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือไม่ควรซื้อยาทางอินเทอร์เน็ตมาทานเองเนื่องจากเสี่ยงที่จะได้รับยาไม่ได้มาตรฐานนิติทัศน์ ถาวรกูล ห้องข่าว NBT